สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกชุดสายฟ้ามาแล้วซิตี้เปิดตัวชุดเยือนชุดที่สามในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับได้ประกาศเปิดตัวเหล่าขุนพลนักเตะในแข้งชุดเยือนเรือพิฆาตสายฟ้าในคอนเซ็ปต์ Blazing with Energy จากแรงบันดาลใจที่ว่าแมนซิตี้นั้นเปลี่ยนไปด้วยพลังงานการขับเคลื่อนด้วยรูปแบบการเล่นที่รวดเร็วปานสายฟ้าในฤดูกาลใหม่ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งใช้ในการลงแข่งฟุตบอลถ้วย ยู ซี แอล อย่างเป็นทางการและพร้อมวางจำหน่ายแล้ววันนี้นะครับ ชี้เป้านะครับถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับสนใจนะครับหรือว่าอยากได้ส่วนลดนะครับแนะนำนะครับให้ติดต่อที่ Facebook นะครับครูจ่อมนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อ Facebook ของครูจ่อมไว้ให้นะครับเผื่อติดต่อขอส่วนลดนะครับอยากจะได้เสื้อสายฟ้าสุดสวยนี้มาเร็วๆหรือว่าได้มาก่อนเพื่อนนะครับก็ต้องบอกว่าชุดนี้นะครับเรียกได้ว่าสวยสุดๆสวยสะดุดตาสวยกว่าทุกทีมในลีกของเราเลยนะครับ ถ้าไม่อวยแมนซิตี้ของเราแล้วจะอวยทีมไหนล่ะครับ มาดูข่าวที่สองกันต่อเลยดีกว่านะครับวูฟแฮมตันยื่นข้อเสนอในการยืมตัวซื้อขาดเจมแม็กอาร์ตี้เจมแม็กอาร์ตี้ดาวรุ่งตัวเก่งของแมนซิตี้นะครับ ถูกทางด้านวูฟแฮมตันได้ยื่นข้อเสนอในการยืมตัวและซื้อขาดแต่ว่าแมนซิตี้ของเรานะครับก็ปฏิเสธกลับทันทีเพราะว่าทั้งสองอย่างนั้น แมนซิตี้ไม่ได้ต้องการนะครับเพราะว่าแมนซิตี้นะครับต้องการเก็บไว้ใช้เองในฤดูกาลที่จะถึงนี้ตามรายงานของ Daily Mail แม็กอาร์ตี้นะครับถือว่าเป็นผลผลิตของทัพเรือใบสีฟ้าจากอะคาเดมี่ถือว่าเป็นคนที่เก่งๆมากๆเลยนะครับฤดูกาลที่แล้วก็ปล่อยตัวไปเก็บเวลมาแล้วนะครับฤดูกาลนี้แมนซิตี้ในการคุมทัพของทางด้านเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็ต้องการที่จะเก็บไว้เองนะครับ มาดูข่าวที่สามนะครับเป็นข่าวที่น่าสนใจนะครับข่าวดีเรือเตรียมประกาศต่อสัญญาอาเก้ในระยะยาวพร้อมอัพค่าเหนื่อยเพิ่ม สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับใกล้จะประกาศข่าวดีในการบรรลุข้อตกลงในการต่อสัญญาระยะยาวกับทางด้านนาธานอาเก้ เซนเตอร์แบ็กสารพัดประโยชน์ในเวลานี้ ตามรายงานการเจรจานะครับมีความคืบหน้าไปมากแล้วและใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ทั้งนี้ยังมีการเปิดเผยจากฟาบริซิโอ โรมาโนว่าสโมสรได้มีการอัพค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้น เพื่อตอบแทนในผลงานและความทุ่มเทของอาเก้อีกด้วยมาดูข่าวที่สี่นะครับก็ยังเป็นข่าวของทางด้านนาธานอาเก้นะครับพร้อมแย่งตัวจริงอาเก้เชื่อเรือได้ประโยชน์แน่ถ้าปิดดีลกวาดิโอได้สำเร็จ นาธานอาเก้มั่นใจว่าหากต้นสังกัดของเขาหรือว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถคว้าปราการหลังชาวโครแอตอย่างยอตโกกวาดิโอจากไอแบร์ไลซิกได้สำเร็จจะเพิ่มประสิทธิภาพแก่แผงหลังของทีมและทีม ได้อีกแล้วส่วนตัวไม่รังเกียจพร้อมต่อสู้เพื่อแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงอาเก้เขาได้กล่าวว่าไม่มีปัญหาเลยหากเขามาผนึกกำลังเป็นเรื่องที่ดีเสียอีกการเปิดปากผ่านแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิว ผมคิดว่าใครก็ตามที่ก้าวสู่ทีมจะเป็นความท้าทายสำหรับทุกคนที่เล่นอยู่ตามตำแหน่งเดิม นั่นคือสิ่งที่สโมสรปฏิบัติ เอาตัวใหม่มาเสริม ทำให้แน่ใจว่าทุกคนไม่เหลิง เอาให้แน่ใจว่าทุกคนพร้อมช่วยทีมเพื่อบรรลุเป้าหมายอีกครั้งในฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึง ผมเองก็มั่นใจว่าทั้งหมดคือเรื่องจริง หากมันเกิดขึ้นต้องเป็นการเสริมทัพอันยอดเยี่ยม นั่นหมายความว่าเราต้องสู้ทุกๆคน ต้องสู้เพื่อชิงตำแหน่งลงแข่ง ทุกคนต้องทำได้ดีและรักษามาตรฐานสูงๆเอาไว้ นี่เป็นคำกล่าวของทางด้านนาธานอาเก้นะครับที่ได้พูดถึง ว่าที่กองหลังคนใหม่ของเราอย่างยอตโก้กวาดิโอนะครับว่าถ้าเกิดว่าแมนซิตี้ของเราปิดดีลได้สำเร็จ แน่นอนว่าการแข่งขันในแผงหลังนั้นดุเดือดและเผ็ดร้อนแน่นอน ทุกคนจะมีประสิทธิภาพมากเพราะว่ามันเกิดการแข่งขันในทีมขึ้นนะครับ มาดูข่าวต่อมากันเลยดีกว่านะครับ หินสุดก็วอลเกอร์ มาคัสแรดฟอร์ดนะครับยอดกองหน้าของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยกให้คายวอลเกอร์รุ่นพี่ทีมชาติอังกฤษและกองหลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้อริร่วมเมืองนะครับเป็นคนที่เล่นงานยากที่สุดในยามที่ต้องเผชิญหน้ากันนะครับ แรดฟอร์ดได้ไปออกรายการ The Overlap ของแกรี่ เนวิลและโดนสอบถามถึงประเด็นต่างๆ โดยในหนึ่งคำถามนะครับน่าสนใจก็คือคู่แข่งคนใดนะครับที่หินสุดสำหรับเขาที่เคยเจอมา แรดฟอร์ดก็ได้บอกว่าผมต้องบอกว่าคายวอลเกอร์นะความสามารถทางด้านร่างกายเขาคือเหลือเชื่อมากๆดังนั้นเวลาเจอเขาที่ไหร่มันจึงเป็นวันที่ยากเสมอคุณต้องพยายามเล่นงานเขาแบบทีเผลอหรือเวลาอยู่ผิดตำแหน่งแม้กระนั้นเองเขามักจะ recover กลับมาได้ผมพยายามวิ่งไปในจุดที่เขาไปไม่ได้เพื่อให้เขาต้องปล่อยผมไป นี่ก็เป็นคำกล่าวของทางด้านแรดฟอร์ดนะครับซึ่งกล่าวได้ว่าเป็นกองหน้าคนหนึ่งนะครับที่มีความคมมีความเร็วแล้วก็เป็นนักเตะคนสำคัญที่ทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งความหวังเอาไว้นะครับยังกล่าวยกย่องยอดกองหลังของเรานะครับอย่างคายวอลเกอร์นะครับว่าวอลเกอร์เนี่ยสุดยอดสุดๆแล้วนะครับตั้งแต่เล่นพรีเมียร์ลีกมาแล้วก็เผชิญหน้ากับกองหลังมานะครับมาดูข่าวต่อมาของทางด้านวอลเกอร์กันต่อเลยดีกว่านะครับเป๊ปลั่นวอลเกอร์สำคัญสุดกองหลังทีมชาติอังกฤษนะครับกำลังพิจารณาย้ายไปค้าแข้งในอาลีอันอารีนาซึ่งอาจเป็นข่าวร้ายของแฟนเรือใบสีฟ้าก่อนเริ่มต้นซีซั่นใหม่บาเยิร์นมิวนิกนะครับพยายามเดินหน้าปิดดีลนี้ให้ได้ระหว่างที่เตรียมลงสนามพบกับซิตี้ในเกมกระชับมิตรที่โตเกียววันพุธที่จะถึงนี้นะครับ ส่วนเป๊ปนะครับเขาได้กล่าวว่าคายวอลเกอร์สำคัญมากสำหรับเราเขามีคุณสมบัติเฉพาะซึ่งหาได้ยากมากในนักเตะริมเส้น ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นทั้งสองสโมสรติดต่อกันเราจะสู้เพื่อเขาเหมือนกับที่ผมแน่ใจว่าบาเยิร์นเองก็ทำเช่นกัน ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะจบอย่างไรใช่แน่นอนเลยว่าเขายังคงเป็นนักเตะที่สำคัญของเราเขาคือนักเตะของเรานะเราจำเป็นต้องส่งนักเตะที่ดีที่สุดลงแข่งกับบาเยิร์นและเราหวังว่าเขาจะอยู่กับเราไปตลอดฤดูกาลทำไมเขาถึงไม่สมควรลงล่ะ นี่เป็นคำกล่าวของทางด้านเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่กล่าวถึงคายวอลเกอร์ว่าไม่อยากที่จะเสียนักเตะรายนี้ไปนะครับไม่ว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นในการเจรจากันอย่างไรก็ตามแต่นะครับแต่ว่าเทรนเนอร์ชาวสเปนอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็บอกว่าไม่ต้องการให้คายวอลเกอร์ไปนะครับเพราะว่านักเตะคนนี้สำคัญมากสำหรับเรา แน่นอนนะครับ อย่างที่แอดมินเคยบอกนะครับว่าคายวอลเกอร์เนี่ย เป็นคนสำคัญที่สุดคนหนึ่งเลยนะครับ ในการที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานั้นคว้าสามแชมป์ในปีนี้มาครองนะครับ เรียกได้ว่าขาดเขาไปคนหนึ่งสามแชมป์นี้อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเกมที่เจอกับทางด้านเรอัลมาดริดนะครับ เรอัลมาดริดนะครับได้ส่งทางด้านเวนิซิอุสนะครับลงเพื่อที่จะ กระชากเดี่ยวแล้วไปยิงแมนซิตี้ของเรานะครับ แต่ก็ได้พี่คายของเราเนี่ยแหละครับที่คอยประกบตัวเอาไว้ทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราสามารถปราบทางด้านเรอัลมาดริดและคว้าแชมป์ได้สำเร็จในซีซั่นนี้นะครับ เอาละครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินได้นำข่าวสารต่างๆมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้า ได้ติดตามรับชมรับฟังกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยไว้ณที่นี้แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ